สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิต ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์และศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส ดิฉันจะมาทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดทั้ง 7 วัน ประจำวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กันยายน ว่าดวงชะตาของคุณนั้นจะเป็นเช่นไรค่ะ ดวงชะตานะคะของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสนะคะประจำวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กันยายนค่ะ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะในวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กันยายนในเรื่องการงานนะคะผู้ที่เกิดวันพฤหัสมีโอกาสได้เรียนรู้งานใหม่นะคะมีโอกาสนะคะที่จะได้รับการโปรโมทใครนะคะที่เกิดวันพฤหัสและเริ่มต้นงานใหม่ของคุณนะคะในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กันยายนนั้น งานของคุณจะได้รับการก้าวหน้านะคะเป็นอย่างดีรวมถึงได้รับแรงสนับสนุนนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะผู้ที่เกิดวันพฤหัส ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 นะคะอาจารย์อยากให้คุณนะคะเรียกได้ว่าเรียนรู้นะคะในเรื่องของเนื้องานนะคะเรียนรู้ในเรื่องของภาษาเพิ่มเติม และการงานของคุณนั้นนะคะจะยิ่งก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะต่อมานะคะในเรื่องการเงินของผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กันยายนนะคะคุณนะคะมีโอกาสนะคะที่จะมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะปัญหานั้นนะคะไม่ใช่เกิดจากเงินขาดมือ แต่ปัญหานั้นอาจจะเกิดขึ้นนะคะจากคุณอาจจะทำเอกสารทางการเงินตกหล่นสูญหายได้นะคะผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะใครนะคะที่อาจจะไปกดเงินนะคะจากธนาคารก็ดีนะคะอย่าลืมนะคะเอาบัตร ATM ของคุณเนี่ยออกมาด้วยนะคะรวมถึงใครนะคะที่อาจจะไปรูดบัตรเครดิตนะคะจ่ายตามที่ต่างๆนะคะอย่าลืมเช็คนะคะตัวยอดในสลิปบัตรเครดิตด้วยนะคะมีโอกาสนะคะที่จะมีปัญหานะคะในเรื่องความสะดวกสบายในการใช้จ่ายเงินในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กันยายนค่ะและสำหรับเรื่องความรักของผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะสำหรับคนโสดนะคะมีโอกาสที่จะเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์นะคะและให้ระวังนะคะบางทีนะคนที่คุณคุยด้วยนั้นอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วหรืออาจจะคุยหลายคนดังนั้นผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กันยายนต้องมีสติให้มากในเรื่องความรักค่ะแต่หากคุณนะคะมีคู่อยู่แล้วนะคะความรักของคุณนะคะเรียกได้ว่านะคะจะพัฒนาขึ้นไปในทางที่ดีขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องระวังนะคะต้องระวังเกี่ยวข้องกับมือที่3นะคะอาจจะเป็นมือที่3ทางคุณหรือมือที่3จากคนรักนะคะหรือคนที่คุณกำลังคุยด้วยนั่นเองค่ะต่อมานะคะในเรื่องของสุขภาพ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะสุขภาพของคุณนะคะให้ระวังนะคะในเรื่องของนะคะอาการปวดหลังปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะมีแน่นอนดังนั้นผู้ที่เกิดวันพฤหัสในช่วงวันที่1นะคะถึงวันที่15กันยายนหากคุณมีโอกาสนะคะทำสังฆทานนะคะเกี่ยวข้องกับยานะคะแก่พระภิกษุสงฆ์จะช่วยให้สุขภาพของคุณดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะต่อมานะคะในเรื่องของโชคลาภค่ะผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะในช่วงวันที่1ถึงวันที่15กันยายนคุณจะมีโชคลาภนะคะจากเด็กเรียกได้ว่าเด็กให้โชคนะคะดังนั้นผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะอาจจะจูงมือลูกหลานนะคะน้องของคุณนะคะไปนะคะดึงลอตเตอรี่ให้นะคะมีโอกาสได้โชคจากเด็กนั่นเองค่ะและนี่คือทั้งหมดนะคะของดวงชะตานะคะของผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะประจำวันที่1ถึงวันที่15กันยายนค่ะและผู้ที่เกิดวันพฤหัสยังสามารถติดตามรับชมนะคะดวงของคุณได้นะคะในคลิปต่อไปค่ะขอขอบคุณนะคะสถานที่ถ่ายทำสวยๆนะคะ Charming Cat Cafe Champ Pet Shop อยู่ใกล้ปากซอยนาคนิวาส 46 นะคะและต้องขอขอบพระคุณนะคะผลิตภัณฑ์ Be The Care ผลิตภัณฑ์สำหรับแมวที่คุณรักนะคะสำหรับนะคะวันนี้นะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะยังสามารถติดตามรับชมนะคะดวงของคุณแบบแม่นๆนะคะได้ใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะและจงอย่าลืมนะคะว่าดวงชะตาของคุณนั้นคุณสามารถกำหนดและระวังตัวเองได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ